สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้มาพบกับคุณครูหนูในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในหัวข้อเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบที่ผลลัพธ์ไม่เกิน 100,000 นะคะ วันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างไปรับฟังรับชมกันเลยค่ะ คุณครูหนูก็จะมีโจทย์มาให้นักเรียนได้ลองอ่านดูนะคะ อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูหนูเลยค่ะ ห้องสมุดมีหนังสือวิชาการ 4,520 เล่มนะคะ มีหนังสือการ์ตูน 1,290 เล่ม ห้องสมุดมีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม โจทย์ให้มาแค่นี้นะคะ นักเรียนลองคิดซิว่าโจทย์ข้อนี้ ทำวิธีอะไรบ้าง โจทย์ข้อนี้ทำวิธีอะไรบ้างนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูตรงนั้น เราต้องรู้ก่อนว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์บอกอะไรเราบ้างนะคะ คุณครูหนูจะสอนให้นักเรียน ฟังเสมอว่าเวลามีโจทย์แบบนี้เราจะแบ่งโจทย์ออกเป็น3ประโยคนะคะ แบ่งโจทย์ออกเป็น3ประโยค ประโยคที่1นะคะ มักจะอยู่หลังหน่วยนะคะ มีตัวเลขแล้วก็หน่วยนั่นคือประโยคที่1นะคะ นี่นะคะ มีตัวเลขนะคะ แล้วก็มีอะไรคะ มีอะไรคะ หน่วย อันนี้เรียกว่าหน่วยนะคะ อันนี้คือประโยคที่1นะคะ ประโยค1ประโยคจะประกอบไปด้วย3ประโยคนะคะต่อไป มีหนังสือการ์ตูน 1,290 เล่มนะคะ จะอยู่หลังอะไรคะ หลังหน่วยใช่ไหมคะอันนี้กลายเป็นประโยคที่เท่าไหร่คะ ประโยคที่2นะคะ ที่เหลือคือห้องสมุดมีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม อันนี้คือประโยคที่3นะคะ อันนี้คือประโยคที่3นะคะ ทีนี้เมื่อเราแบ่งเป็น3ประโยคแล้วเราก็จะทราบว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามอะไรนะคะ มักจะอยู่ประโยคสุดท้ายเลยนะคะ ประโยคที่3นะคะ ก็คือห้องสมุดมีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม เขาบอกว่าโจทย์ถามอะไร เมื่อโจทย์ถามต้องการคำตอบใช่ไหมคะ อันนี้คือประโยคคำถามนะคะนักเรียน ห้องสมุดมีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม เขาถามว่ากี่เล่มเราก็ต้องตอบใช่ไหมคะว่ากี่เล่ม นี่คือเขาเรียกว่าประโยคคำถามก็คือโจทย์ถามอะไร ก็คือโจทย์ถามว่าห้องสมุดมีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม มักจะอยู่ประโยคสุดท้ายก็คือประโยคที่3นั่นเองนะคะ โจทย์บอกอะไร โจทย์บอกอะไรมักจะอยู่ประโยคที่1กับ2นะคะ มักจะอยู่ที่1กับ2นะคะ คือลอกไปเลยค่ะ ห้องสมุดนี่คือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ คือห้องสมุดมีหนังสือวิชาการ 4,250 เล่ม มีหนังสือการ์ตูน 1,290 เล่ม เห็นไหมคะ เราก็ไปลอกโจทย์ข้างบนแบบมาเลย นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกมานะคะ ว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ มักจะอยู่ประโยคที่1กับประโยคที่2นะคะเดี๋ยวเราลองไปดูสไลด์ต่อไปเลยค่ะ ยังคงโจทย์เดิมนะคะ ทีนี้เรามาดูสิคะว่า เราจะคิดได้อย่างไรว่าข้อนี้ทำวิธีอะไรนะคะ นักเรียนดูนะคะ เราลองมาวาดภาพแสดงแนวคิดนะคะ หนังสือวิชาการเนี่ยหนังสือวิชาการ 4,250 เล่ม นะคะ แล้วก็วาดไปเลยเป็นตารางสี่เหลี่ยม เป็นตารางสี่เหลี่ยม 4,520 เล่มนะคะ หนังสืออันนี้คือหนังสือวิชาการนะ อันนี้คือหนังสือวิชาการ ต่อไป หนังสือการ์ตูนทำไมคะ ดูตัวเลขหนังสือการ์ตูนมันจะต้องน้อยกว่าหนังสือวิชาการใช่ไหมคะ มันก็จะเหลืออยู่แค่นี้ หนังสือการ์ตูน 1,290 เล่ม แสดงว่าหนังสืออะไรคะ วิชาการมันมากกว่าหนังสือการ์ตูนสุดท้ายก็ถามว่าอะไรคะ ห้องสมุดมีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม ห้องสมุดมีหนังสือทั้งหมด มีหนังสือทั้งหมด แสดงว่าเอาทำวิธีอะไร รวมใช่ไหม เขาถามว่าห้องสมุดมีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม ก็คือมีทั้งวิชาการและการ์ตูนทั้งหมดเนี่ยกี่เล่ม เราก็ต้องทำวิธีอะไรคะ วิธีบวก เพราะว่ามีคำว่าอะไรคะ ทั้งหมดกี่เล่ม เอามารวมกันนะคะไปดูสไลด์ต่อไปเลยค่ะ โจทย์เดิมนะคะนักเรียน ทีนี้เรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร นี่ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 4,520 บวก เมื่อกี้เราคุยกันแล้วเนาะว่าเป็นบวกเพราะว่ามีคำว่ารวมทั้งหมดนะคะ บวก 1,290 เท่ากับตารางสี่เหลี่ยม อันนี้เขาเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์นะคะ วิธีทำเราก็เขียนวิธีทำนะคะ เราก็ลอกมาเลย เมื่อกี้นี้ที่คุณหนูแบ่งประโยคมี3ประโยคใช่ไหมคะ นี่คือประโยคที่1อันนี้คือประโยคที่เท่าไหร่ ประโยคที่เท่าไหร่คะ ประโยคที่2ก็จะอยู่ตรงหน่วยท้ายหน่วยเห็นไหมคะ ตัวเลขแล้วก็หน่วย สุดท้ายคือประโยคที่เท่าไหร่ ประโยคที่3ค่ะ ประโยคที่3เห็นไหมคะ แล้วก็ประโยคที่1ลอกมาเลยค่ะ ห้องสมุดมีหนังสือเท่าไหร่คะ 4,520 เล่มลอกมาเลยจากข้างบนเห็นไหมคะ ต่อไปประโยคที่2มา ประโยคที่2ก็คือ มีหนังสือการ์ตูนเท่าไหร่คะ 1,290 หน่วยเป็นเล่มนะคะ ต่อมาห้องสมุดประโยคที่3มาเลยค่ะ ห้องสมุดมีหนังสือทั้งหมด ห้องสมุดมีหนังสือทั้งหมด เท่าไหร่ ทีนี้เราก็นำมาทำอะไรกันคะ นำมาทำอะไรกัน นำมาบวกกันนะคะ ศูนย์ตั้งหลักให้ตรงนะคะ หัวใจสำคัญของการบวกหรือลบนะคะ นักเรียนจะต้องตั้งหลักให้ตรง ถ้านักเรียนตั้งหลักตรง นักเรียนก็จะมีชัยไปกว่าครึ่ง การบวกของนักเรียนก็จะประสบความสำเร็จ แต่ถ้านักเรียนตั้งหลักไม่ตรง ครูเชื่อแน่เลยว่า ไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนเลย เพราะว่าตัวเลขถ้าผิดแค่ตัวเดียวก็คือผิดหมดเลยนะคะเรามาบวกกัน0บวก0ได้0นะคะ9บวก2หรือ2บวก9เท่าไหร่คะเอา9ไว้ในใจชุกมา2 9ละ10 11เราก็ใส่1โทษอะไรคะโทษ1เลยนะคะนักเรียนต่อไป5บวก2เป็น7ทดอีก1เป็น8นะคะ4บวก1เป็น5คำตอบคือเท่าไหร่คะนักเรียนคำตอบคือเท่าไหร่คะ 5,810 นะคะ 5,810 เล่มเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ตอบเลยว่าห้องสมุดมีหนังสือทั้งหมด 5,810 เล่มนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างพอเข้าใจไหมคะเราลองไปดู สไลด์ต่อไปเลยค่ะ ทีนี้เป็นแบบฝึกหัดนะคะที่ครูหนูให้กับนักเรียนไปลองไปดูซิว่านักเรียนทำได้ไหมถ้าทำผิดนักเรียนก็สามารถแก้ไขได้เลยนะคะไปดูกันเลยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ครูหนูให้การบ้านไปคือแบบฝึกหัด 2.13 นะคะเขียนวงล้อมรอบ ส่วนที่โจทย์ถามขีดเส้นใต้ส่วนที่โจทย์บอก นะคะเขียนภาพแสดงแนวคิดเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงวิธีทำในช่องว่างเขาบอกว่าให้ ดูนะคะฝนมีเงินฝากในธนาคารอยู่เดิม 61,520 บาทนำเงินไปฝากเพิ่ม 4,980 บาทอันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกมาถูกต้องหรือไม่คือประโยคที่เท่าไหร่คะ ประโยคที่ไหนประโยคที่1กับประโยคที่2คือสิ่งที่โจทย์บอกมาถูกต้องไหมคะ นี่เพราะมันจะอยู่หลังหน่วยตัวเลขเห็นไหมประโยคที่1ประโยคที่2อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกมาสิ่งที่โจทย์ถามล่ะฝน มีเงินฝากในธนาคารทั้งหมดกี่บาทแล้วก็วงล้อมรอบไปฝนมีเงินฝากในธนาคารทั้งหมดกี่บาทนะคะอันนี้คือโจทย์ถาม นะภาพแสดงแนวคิดทีนี้เราก็ใส่มาเลยเดิมเดิมเนี่ยเดิมคำว่าเดิมเห็นไหมคะเดิม เดิมมีเงิน 61,520 บาทฝากเพิ่มก็นำมาใส่ 4,980 บาทโจทย์ถามเงินฝากทั้งหมด มีเงินฝากในธนาคารทั้งหมด ทำวิธีอะไรคะลูกทำวิธี บวกนะคะมีคำว่าทั้งหมดเอามารวมกันเราก็ต้องทำไปทำวิธีอะไรบวกนะคะเราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์เลยเขียนอย่างไรประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 61,520 บวกด้วย 4,980 เท่ากับตารางสี่เหลี่ยมใช้ไม้บรรทัดตีนะคะอย่าใช้มือมานะเอาตารางให้สวยๆเลยเขียนวิธีทำเอาประโยคที่1ลงมาเขียนเลย นะคะประโยคที่1เดิมฝนมีเงินฝากในธนาคารเห็นไหม 61,520 บาท ประโยคที่ 2 ฝนนำเงินมาฝากเท่าไหร่คะ ฝนนำเงินมาฝาก 4,980 บาท ต่อมาประโยคที่ 3 ก็คือประโยคอะไรคะ ประโยคเขาถามนั่นเอง ฝนมีเงินฝากในธนาคารทั้งหมดเราก็มาบวกกัน 0 บวก 0 ได้ 0 8 บวก 2 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 5 บวก 9 เท่าไหร่คะ 14 ทด 1 เป็น 10 5 ใส่ 5 ทด 1 4 บวก 1 เป็น 5 ทด 1 เป็น 6 6 มีตัวบวกไหมไม่มีเราก็กระจายมันลงมาคำตอบก็คือฝนมีเงินฝากในธนาคารทั้งหมด 66,500 บาท นะคะ ทีนี้เราไปดู การบ้านของเรากันดีกว่า ว่านักเรียนทำถูกหรือไม่ไปดูกันเลยค่ะ มาดูซิลองอ่านโจทย์สิคะ M มีเงินออม 40,000 บาท ซื้อรถจักรยานยนต์ราคา 20,199 บาท M จะเหลือเงิน เท่าไหร่ ทีนี้เรามาแต่งประโยคก่อนนะคะ ประโยคแรกเลยที่เขาบอกว่านี่คือประโยคที่อะไรคะ ประโยคที่ 1อยู่ไหนนี่ 40,000 หลังหน่วยก็คือบาทหน่วยก็คือบาทประโยคที่ 1อันนี้คือที่เหลือคือประโยคที่ 2อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอกมา ต่อไปประโยคที่ 3คือโจทย์ถามถูกไหมเขาให้วง เห็นไหม โจทย์ ถามอะไร M จะเหลือเงินเท่าไหร่นะคะทีนี้เราก็ไปใส่กันเลยซื้อรถจักรยานยนต์เห็นไหมคะจักรยานยนต์ 20,199 บาท เหลือเงินอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาคิดกันว่าตรงกับที่คุณหนูคิดไหม เหลือเงินเท่าไหร่ยังไม่รู้เอาไว้ก่อนแต่ทีนี้มาดูประโยคสัญลักษณ์ประโยคสัญลักษณ์ก็คือเอา 40,000 ก่อนที่จะไปรู้ว่ามันบวกหรือลบเรามาดูใจความสำคัญมันเขาบอกว่าเหลือเงิน นี่ต้องทำวิธีอะไร เหลือเงินก็ต้องทำวิธีลบอยากรู้ว่าเหลือเงินกี่บาทนะคะว่า มีเงินอยู่เท่านี้ซื้อจักรยานไปเท่านี้แล้วเหลือเงินกี่บาท เราก็ต้องเอาไปลบนะก็คือเอา 40,000 ตั้งเลย ลบกับ จักรยานยนต์ที่ซื้อไปคือ 20,199 บาทเท่ากับตารางสี่เหลี่ยมอันนี้เราเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์เพราะฉะนั้นต่อไปเอาประโยคที่ 1 มาเขียนเลยค่ะ M เนี่ยเอาประโยคที่ 1 มาเขียนเลย M มีเงิน 40,000 บาท ต่อไปซื้อรถจักรยานยนต์ราคาเห็นไหมคะประโยคที่ 2 20,199 บาท M ประโยคที่ 3 M จะเหลือเงินเท่าไหร่ทีนี้เราลองมาลบกันว่าอย่างที่คุณหนูลบเนี่ยถูกไหม แล้วอย่างที่นักเรียนทำถูกไหม0ลบ9ได้ไหมไม่ได้0ลบ9ตัวที่2ได้ไหมหลัก10ได้ไหมไม่ได้0ลบ1ได้ไหมไม่ได้0ลบ0เอาได้ อันนี้ได้นะ0ลบ0ได้0นะเอาต่อไปแล้วเราจะทำอย่างไรล่ะ4ลบ2ได้ไหมเอาได้ ทีเนี้ยเราก็ต้องไปยืมเราจะยืมข้ามกระโดดไม่ได้เราต้องไปยืมต่อแถวเรียงกันมาเลยนะคะนักเรียน4ให้เขายืมไปตัวเองเหลือเท่าไหร่เหลือ3ให้0ตัวแรกยืมก่อนนะคะเราจะไป0ตัวสุดท้ายเลยไม่ได้เราต้องต่อแถวกันไปนะคะนักเรียน อ่ะให้0ตัวนี้ยืมเป็น10อ่ะต่อไปเขามีค่ามูลค่าเป็น10แล้วนะ ต่อไป0ตัวนี้มายืม จาก10จึงเหลือ9 0ตัวนี้มีมูลค่าเป็นเท่าไหร่10อ่ะตัวต่อไปยืมบ้าง0ตัวนี้0หลัก10มายืม หลักร้อยบ้าง ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่10 0ตัวนี้ จึงเหลือเท่าไหร่คะ0ตัวนี้จึงเหลือเท่าไหร่เหลือ9ตัวนี้จึงมีมูลค่าเป็น10 0ตัวสุดท้ายมายืมบ้าง มายืม0ในหลัก10หลัก10จึงเหลือ9 0ในหลักหน่วยจึงมีค่าเป็นเท่าไหร่เป็น10เห็นไหมคะอ่ะทีนี้เราก็ลบกันได้แล้ว10ลบ9เหลือ1นะคะต่อไป9ลบ9จึงเหลือ0 9ลบ1จึงเหลือ8 9ลบ0จึงเหลือ9 3ลบ2จึงเหลือ1เพราะนั้นคำตอบคือ 19,801 บาท นะคะ M จะเหลือเงิน 19,801 บาท นะคะอันนี้คือคำตอบที่ถูกต้องเราก็จะนำมาใส่ในนี้ 19,801 บาทเป็นไงคะคำตอบได้เท่ากับคุณครูหนูไหมถ้าใครไม่เท่าก็นักเรียนก็สามารถแก้ไขให้ถูกต้องได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ต่อมานะคะ ชาวสวน ปลูกมะพร้าว 5,670 ต้น ปลูกต้นไม้ชนิดอื่น 9,290 ต้น ชาวสวนปลูกต้นไม้ทั้งหมด กี่ต้นทั้งหมดเห็นไหมมีคำว่าทั้งหมด กี่ต้น อันนี้คือประโยคที่เท่าไหร่เนี่ย โอ้ยอันนี้คือประโยคที่เท่าไหร่คะ ประโยคโจทย์บอกมาใช่ไหมอันนี้คือโจทย์บอกมา ใช่ไหมคะโจทย์บอกอะไรมาชาวสวนปลูกมะพร้าว 5,670 ต้นอันนี้คือประโยคที่เท่าไหร่1ใส่ไปนะ1ปลูกต้นไม้ชนิดอื่นอีก 9,290 ต้นอันนี้ประโยคที่2ก็คือสิ่งที่โจทย์บอก ต่อไปโจทย์ถามก็คือชาวสวนเนี่ยปลูกต้นไม้ทั้งหมดกี่ต้นเป็นประโยคที่ 3 เห็นไหมคะทีนี้เราก็มาใส่เลย ปลูกมะพร้าว 5,670 ต้น ปลูกต้นไม้ชนิดอื่น 9,290 ต้นต้องมากกว่า เพราะว่าไอ้ปลูกต้นไม้ชนิดอื่นมันตารางสี่เหลี่ยมมันมากกว่า เห็นไหมมากกว่ามะพร้าว ปลูกต้นไม้รวมทั้งหมดกี่ต้น เห็นไหม ทีนี้เรามาดูประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือเมื่อกี้เราบอกแล้ว มันมีคำว่าทั้งหมดต้องทำวิธีอะไร บวก 5,670 บวก 9,290 เท่ากับตารางสี่เหลี่ยม ก็วิธีทำเอาประโยคที่ 1 มาเลยค่ะ ชาวสวนปลูกมะพร้าว 5,670 ต้น ประโยคที่ 2 ค่ะ ปลูกต้นไม้ชนิดอื่น 9,290 ต้น ประโยคที่ 3 ลงมาเลยค่ะ ปลูกต้นไม้รวมทั้งหมดทีนี้เรามาบวกกัน0บวก0ได้ 0 9บวก7ได้เท่าไหร่คะ9ไว้ใจชูขึ้นมา 7 นับไปเลย9 10 11 12 13 14 15 16 นะคะ ได้ 16 ใส่ 6 ทด 1 6บวก2เป็น 8 ทด 1 เป็น 9 9บวก5เป็นเท่าไหร่ 9ในใจชูขึ้นมา5 9 10 11 12 13 14เราก็ใส่ไปให้มันตรงหลักหัวใจสำคัญต้องตรงหลักนะคะลูก เพราะฉะนั้นปลูกต้นไม้รวมทั้งหมดได้เท่าไหร่ 14,960 ต้น เห็นไหมคะ 14,960 ต้น นะคะ ใครพอจะเข้าใจบ้างแล้วนะคะ ลองไปดูข้อต่อไป ที่เหลือคุณครูจะให้นักเรียนลองทำดู แล้วนำมาส่งคุณครูด้วยนะคะลูกๆทั้งหลายนะคะ ลองทำดูว่าสิ่งที่คุณครูสอนไปนักเรียนจะเข้าใจไหมพอเข้าใจ บ้างไหมและสามารถทำเองได้ไหมนะ